กราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เกมที่มีชื่อว่า The Base Spirit วันนี้ครับผมเราจะมารีวิว Joy กดสิ Joy Boy และ Sin Devil Trigger ร่าง Ultimate เนาะโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เดี๋ยวไปสอบวิธีหากันเลยมา เริ่มจาก Joy Boy กับ Imm ก่อนครับผมอัปเดตที่แล้วกูลืมเล่นเนาะก็ อ่า เราจะรีวิวจาก Imm ก่อนแล้วกันไหมหรือว่าจอยบอยก่อนดีกว่ามาจอยบอยให้ไปเกาะที่มีชื่อว่าครับผมโลกสองนะ วานนกุนีเลเวลพันสองร้อยยี่สิบห้าครับผมแล้วก็บินมาตรงนี้ อ่าเสร็จแล้วมาปึ้งลงมา ก็จะมีจอยบอยกับ Imm ครับผมเป็นสเปคต้องเรียกให้ถูกว่าเป็น specialization เนาะ ก็เลเวลสองพันเจ็ดร้อยผมใช้เพชรสามแสนใช้เงินสามร้อยล้านหนึ่ง Imm Ruler Score หนึ่ง Imm Ruler Energy ครับผมเพื่อปลดล็อก Imm Ruler Spec ส่วนจอยบอยก็ผมเหมือนกันเลยใช้เวล สองพันเจ็ดร้อย เงิน สามแสน เฮ้เพชร สามแสนครับผมเงินสามร้อยล้านและหนึ่ง Joy Boy Score และหนึ่ง Joy Boy Energy ครับผมก็เพื่อปลดล็อก Joy Boy Specialization โอ้โห ก็เรียบร้อยเนาะเสียเพชรไปค่อนข้างเยอะใช้ได้เนาะส่วนเปอร์เซ็นต์ครับผม Imm Ruler Score ห้าเปอร์เซ็นต์ Imm Hood สิบเปอร์เซ็นต์ Joy Boy Imm Title สามเปอร์เซ็นต์ Joy Boy Energy ห้าเปอร์เซ็นต์ Joy Boy Score สิบเปอร์เซ็นต์ Imm Ruler Energy สิบสามเปอร์เซ็นต์ Imm Cloud สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Imm Hood ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ส่วนถ้าบอกว่าอันไหนโหดกว่ากันครับผมซึ่งเราจะบอกง่ายๆว่า Joy Boy โหดกว่าครับผม ไม่รู้สินะแต่มันเขียนว่า Joy Boy โหดกว่า เอาละเราจะสรุปให้ฟังง่ายๆเลยแล้วกันเนาะของ Joy Boy Spec ครับผมจะบวกเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดครับผม สามจุดเจ็ดห้า เท่า มันเป็น x มันก็ต้องเท่าเนาะส่วนอ่า Imm ครับผม สามจุดเจ็ดหนึ่ง เท่าก็ ห่างกัน ศูนย์จุดสี่ ก็ถ้าสมมุติเกลือไม่ได้จอยบอยก็ Imm ไปก่อนก็ได้เนาะมันห่างกันไม่ได้มากครับผมซึ่งมันก็จะ buff ให้อ่า Star Platinum อ่า Sin Devil Trigger ก็คือดาบผลดาบหมัดจะ buff ให้ทั้งหมดเลยแล้วก็ถ้าเรา อ่า ใช้ร่างเนี่ยร่างของพวกนี้อีกก็จะแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกเว้ยอ่าประมาณนี้ไปไปดูในดันกันเลยเนาะเลือดประมาณเท่าไหร่ จะทรมานเท่าไหร่กันเชียว เอาล่ะกายร่างกายร่าง และกายร่างให้เรียบร้อยอย่าลืมกด buff จอยบอยแล้วก็กดอ่า summon summoner มาด้วยเนาะตัวตัวแบบไอ้นี่กูก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัวหลักเลยฮะ ยังเป็นอ่า ตัวที่เก่ากึกอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเจ็ดสิบ trillion นะผมเป็นน่าจะเป็น Imm ใช่กูทายถูกเป็น Imm เนาะ ก็ ถ้าเรามี buff จอยบอยครับผมมันจะไม่ค่อยนานมากเลยเว้ยแต่ถ้ายังไม่มีก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงครับผม ซึ่งก็ยังเหมือนเดิมเนาะพอเลือดบอสมันเยอะประมาณเนี้ยเวลาในการทำแบบเวลาในการชนะต่อตัวหนึ่งอะประมาณหนึ่งนาทีถึงหนึ่ง หนึ่งนาทีห้าสิบวิโดยประมาณเนาะถ้าเรามีของที่แบบเป็นของของดันนั้นๆแล้วอะเออ ก็ สู้ๆสุดหล่อจ๋ามันไม่ได้ยากถ้าเราแข็งแกร่งพอ ส่วนจอยบอยครับผม อ่า น่าจะ เจ็ดสิบห้า trillion ถ้าจากที่จำได้ เพราะว่าอิม เจ็ดสิบ trillion เนาะ เจ็ดสิบ trillion นี่กี่ล้านวะเนี่ย อ่า ล้านล้านเหรอไม่ไม่มันมากกว่าล้านล้านไปแล้ว รู้แล้วเท่าไหร่หนึ่งล้านล้าน ไม่ต้องหนึ่งหมื่นล้านล้าน <laughs> ไอ้เหี้ยถ้าแบบตีเป็นตีเป็นอ่าตัวเลขไทยอ่ะ แบบเป็นไอ้นี่ไทยกูกูไม่รู้จะเรียกเท่าไหร่แล้วอ่ะแต่ประมาณเจ็ดสิบ trillion อ่ะเจ็ดสิบ trillion ตัว T อ่ะนะไม่ใช่ตัว B แม่งก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ ส่วน damage ของเราก็ตามเริ่มตามบอสแม่งไม่ทันกันแล้ว <laughs> โคตรเหี้ยเลย damage damage เราเริ่มตามบอสไม่ทันแล้วอ่ะโอ้โหหนึ่งนาทีห้าสิบสี่วิโอเค ประมาณนี้เนาะ เอาละจอยบอยกับอิมไปแล้ว ไปที่ต่อไปอวกาศมหาปลัย ไปกันเถอะ เอาละเรามาอวกาศแล้วเนาะให้เราครับผม ไปเกาะที่มีชื่อว่า Planet Soul ครับผม warp มาเลย อ่า ซึ่งมาดันมันจะอยู่ตรงนี้ นี่เลย Virgo Final Dungeon อ่ะ ก็คือดันจะอยู่ตรงนี้เนาะ แต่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  เรานั้นถ้าหากคุณยังไม่มีดาบ คุณต้องไปอีกดันหนึ่งก่อน ดันนั้นมีชื่อว่า Virgo Dungeon แล้วทำไมมัน cooldown หนึ่งหมดเลยวะคุณไม่เข้าใจ ก็คือเราต้องมีดาบจากไอ้ตรงนี้ก่อนเนาะ ก็วิธีทำดาบก็นี่ หนึ่ง Virgo Energy สิบ Blue Devil Shard เพื่อแล้วก็ Virgo Devil Trigger เพื่อ Evo ดาบ ส่วนตรงนี้ผม Final Awakening ต้องใช้หนึ่ง Virgo Final Energy ครับผม แล้วก็ สิบ Blue Final Devil Shard แล้วก็เพชรห้าแสงครับผมเพื่อ Evo เป็นขั้นที่ สาม ขั้นที่แข็งแกร่งและเกเร ก็ โอ้แม่งเอ้ย กูไปเซิร์ฟวีก็ได้ อ้าว มันอยู่ไหนวะ <laughs> โอเค โอเค มาแล้ว มาแล้ว มา ถ้าเรายังไม่มี Virgo Dungeon ให้เรามาตรงนี้เนาะ ซึ่งโอกาส drop ครับผม ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์แถมตอนนี้มี lucky อ่าเปอร์เซ็นต์ด้วยก็น่าจะเยอะขึ้นกว่าเดิมอ่ะนะ เอาละมา มาดูเปอร์เซ็นต์ของอันนี้กันเนาะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น Virgo Final Awakening ครับผมน่าจะเป็น Titan ห้าเปอร์เซ็นต์ Virgo Final Energy Virgo วี สอง Code แปดเปอร์เซ็นต์ Virgo วี สอง Pan สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Virgo ไม่ Blue Final Devil Shard สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ครับผม มา เราไปลงกันเลยดีกว่า เอาละเข้ามาแล้ว เปิดโหมด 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 กด เอ่อ จอยบอยไปด้วย ไม่ต้องกด อ่า summon ไอ้นั่นมาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่เอา ฟึบ โอเค ซึ่งมันเป็นด่าน wave wave เนี่ยอีกแล้ว กูค่อนข้างเกลียดเลยทีเดียว ขอเคลียร์ wave มันก่อนแล้วกัน อ่ะ น่าจะได้แล้ว บอสน่าจะมาแล้ว แปดสิบห้า trillion ครับผม โอ้โหวิ่งมาอย่างเร็ว ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดาบที่แข็งแกร่งก็คือซินเวลเกิลไม่ซิน Devil Trigger เออ วี สาม เรียกว่า วี สาม ได้ไหมเรียกว่าขั้นสุดยอดดีกว่า อ่ะ มา ก็บอกไว้ก่อนนะผม damage ของเรานั้นอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดนะ ก็เดี๋ยวจะทิ้ง damage ที่แข็งแกร่งที่สุดไว้ให้ใต้คลิป เฮ้อ ท้ายคลิป เฮ้อ ถูกแล้ว ละกันนะครับสลับมาจุมัว skill E ผมซินจักเมนคัตเตอร์ฟึงเออฮะ damage นั่น damage น่าเหรอ อ๋อ มันต้อง มันต้องอยู่ตรงเนี้ย โด โดแบบโดตรงนี้เนาะ ก็ฟึบ อ่ะ แล้วก็ล่อ damage ให้มา โอ้โห damage ค่อนข้างที่จะเบาเบา stack กูไม่เยอะด้วย กูเข้าใจแต่เบาเบา ประมาณหนึ่ง trillion ได้ไหมเออ เกือบเกือบหนึ่ง trillion ได้มาถ้าโดนเต็มๆอ่ะ อันนี้มันโดนไม่เต็มไง ก็โอเคอยู่ แต่ใช้ยาก skill Z ครับผมซิน doppel doppelganger เหรอ ไหนดูซิ Z อ๋อ เหมือนเสกเสกตัวหนึ่งมา มา มาช่วยตี หนึ่งจุดหนึ่ง trillion หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย billion อะนะ ก็โอเค ถือว่าดีใช้ได้ skill X ครับผม Hell Collapse เบิ่ม เออหนึ่งพันหนึ่งร้อย billion ก็หนึ่ง trillion เหมือนกัน skill C ครับผมซิน Striker ตุ๊ดดิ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 เอาจริงดิแค่เนี้ยเจ็ดร้อย billion โอ้โห เศร้าแล้วเนี่ยติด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 ิเออเจ็ดร้อยจริงด้วย และ skill T ครับผมซิน Judgment End I am the strongest แปดร้อย billion โอเค ถือว่าค่อนข้างเยอะ เยอะเลย ถ้า stack เยอะกว่านี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก อันนี้กูขาดค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ก็ประมาณนี้ผมสลอดทั้งหลายสำหรับคลิปนี้ ดาบดีไหม ถ้าเอามา buff สำหรับกูคิดว่าดี ถ้าเอามา buff อะนะ ขอลองหน่อย บึง นัดละประมาณสี่ trillion ได้อยู่ เกือบเกือบสี่ trillion ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคเลย buff มาใช้ได้ดี ถือว่าโอเค ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ สู้ๆกับการฟาร์มนะจ๊ะ คลิป Noob to Pro ใกล้เสร็จแล้ว กูใกล้จะเป็นอิสระแล้วสำหรับคลิปนี้เจอกันครับผมจุ๊บว่า